โอ้โห ผมว่าแล้วเต็มใหญ่นะครับนี่ ครับสวัสดีครับ มื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มากูรอบยามรอบเพื่อเก่า ไม้เดิมไม้เก่าครับ มาทุกวันเนาะ ไปเบิ้งน้ำกันว่าจะมีแต้มสวยๆแต้มใหญ่ๆไหมวันนี้ ไปเบิ้งน้ำกันครับ นี่ครับ หลังแรกเฮา คือบ่คือหลังนี่ เฮา ต้องเฮ้ย ต้องใส่ไม้เคลียร์ก่อนนะครับ เฮ้ย โอ้เสียงกบบ่วะ ดังแบบนี้ต้องเป็นกบครับ ขอให้ตัวใหญ่เด้อ ขอให้ได้ตัวใหญ่ อุ้ยอีหลีครับ โอ้จักตัว โอ้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้โห นี่ กบหนึ่งตัวครับมาแล้วครับมาแล้ว สวยๆครับสวยๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลังแรกผ่านไปก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ มาเบิ่งหลังสองครับ หลังสอง หลังที่สองครับ เฮ้ย แปลกๆว่ะ โอ้มีแต้มครับมีแต้ม อุ้ยอุ้ยสองแต้มครับ สองแต้มใหญ่โอ้โห เพิดเลย สองแต้มใหญ่ครับกบหน้า ตัวหนึ่งทั้งในครับ นี่ตัวหนึ่ง ถือว่าแต้มใหญ่นะครับเนี่ยอุ้ย อุ้ย มาแล้วครับมาแล้ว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  ผ่านมาสองหลังครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนาะ ได้ได้สามแต้มครับ กบนาได้สามแต้มแล้ว ก็ถือว่าหมานครับ ยามสองหลังได้สามแต้ม ก็ถือว่าหมานสุดๆแล้วไปเบิ้งกันต่อครับ หลังที่สามครับ คือบ่คือ หลังที่สามบ่คือเก็บครับเลย ต้องเก็บครับ หลังที่สาม มีแต่ปลาหน่อย เก็บครับเก็บ บ่หมาน หลังที่สี่ครับ โอ้ ปูหน้าครับ รุ่นครับรุ่น โอ้โห ขอหน่อยครับ ปล่อยเหมือนเดิมครับแบบนี้ รุ่นหลังนี้ครับ ว่ามาใส่ไม้เมื่อวานนี่ บ่รู้ว่าสิคือบ่คือเด้อ ใส่แปลกๆมันบ่มันโอ้ รุ่นครับ มีแต้มไหม โอ้ บ่มีครับบ่มี ไม่มีแต้ม หลังนี้หลังประจำครับ หลังประจำคือบ่นี่มือนี่ โอ้ย บ่มีครับ มื้อนี้บ่มานบ่มานมื้อนี้บ่มาน แปลกๆครับดังแปลกๆ รุ่นครับรุ่น โอ้ย บ่มีหลังนี่ก็บ่มีว่ะ เป็นจั่งใดน้อยเนาะ หมายความว่าไงวะ เฮ้ย ใส่ผิดทางตัวนี้ โอ้เป็นแบบนี้วะ เอ้า บกไว้ไว้รุ่นมือไหม ต้องมีสักมือพันแล้ววะ เนาะ คือบ่คือครับมือนี่ แต่ว่ารอบแปลกๆว่ะ แปลกๆบ่ หรือปกติบ่ หารุ่นครับ โอ้ย บ่ถึกหลังนี้เด้ โอ้โห ผมว่าแล้วแต้มใหญ่นะครับนี่ แต้มใหญ่ครับผมนะอุ้ย แปลกๆว่ะ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว รุ่นหลังนี้ครับ มานบ่มานหลังนี่ แปลกๆว่ะ โอ้ ไม่มานครับไม่มานวันนี้บ่มาน รุ่นสองหลังนี่ครับหลังนี่ แล้วก็หลังนี่ คือบ่ล่ะนี่ บ่คือแล้วหรอบ่ขยับแบบนี้ เออบ่หมานครับมือนี่ นั่น บ่หมานนี่เบิ่งง่ายนะครับ แต่รอบขยับผิดสังเกตนี่ถูกแน่นอนเลย ตัวนั้นก็บ่ขยับ บ่น่าจะมีแต้มครับไปไปเบิ่งหลังสุดท้ายครับ ถือว่าติดเรื่อยๆครับ ไปเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้สิมีมื้อนี้สิมีแต้มบ่ไป หมายใต้สะพานเฮาหมานบ่หมานเนาะมื้อนี้เนาะ เมื่อวานได้แต้มนะครับ แต้มสวยๆมื้อนี้คือบ่ล่ะมื้อนี้ หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย รอบขยับบ่วะ เฮ้ย ขยับหรือบ่ขยับวะ เอารุ่นครับรุ่นรุ่น โอ้ย บ่หมานครับเนี่ย โอ้ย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  ได้แต่กบมือนี่ครับได้แต่กบ โอเคครับ
สรุปผลงานวันนี้ครับ ได้กบเนาะ กบสี่ตัว ถือว่าแต้มสวยครับ ก็ยังดีกว่าไม่ได้ มันหมานครับวันนี้มันหมานครับเอาไว้ก่อนหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย